ก็เอาแอบไว้ก่อนไว้เปิดพร้อม พี่จอยกับพี่ซักที่บ้านพี่คนกลางเนาะ กินข้าวก่อนไปทำงานค่ะก็เมนูเดิมนี่แหละค่ะเมนูเดียวนี่แหละค่ะ
ป๊าป๊าให้กลัวของยังมาเปียก
มันใหญ่อ่ะ
นะ มาดีเจ หนาวเด้
สวัสดีค่ะทุกคน อัญญาเป็นไรคะ
มา
เปิดหมาม่าตกใจหมาม่าเหรอ อ๋อหมาม่าไม่ได้พูดแรงหมาม่าพูดเบาๆหมาม่าบอกสวัสดีค่ะจีจี้ไงหมาม่าบอกพี่ๆสวัสดีค่ะเมื่อกี้ โห เขาบอกเขาตกใจแม่บอกพูดสวัสดีค่ะค่ะ
มา
จ้า ตอนนี้ประมาณ
มา
จ้า อัญญาจะสวัสดีด้วยใช่ไหมคะ โอเค อ๋อเขากินข้าวอยู่อยากกินเกี๊ยวค่ะแม่ก็เลยทอดเกี๊ยวให้เกี๊ยวกับน้ำจิ้มไก่ อ่ะสวัสดีจีจี้ก่อนสิ สวัสดีค่ะจีจี้ก่อน
อันนี้
กินอันนี้เยอะเกี๊ยวเขาเรียกเกี๊ยวลูกเกี๊ยว
ได้ มาเดียวเจ
กินเกี๊ยวเยอะอ่ะสวัสดีพี่ๆสวยๆก่อนได้ไหมคะ
โอเ
โอเคเดี๋ยวขอกินคำหนึ่งก่อนนะคะจีจี้ค่ะ
จ้า
ใช่
จ้า
โอเค
ยู
เดี๋ยวมาไปทำกับข้าวต่อนะโอเค
อ่ะ
เคี้ยวเบาๆสิ ปัก เคี้ยวก่อนกลืนสิลูก เมื่อกี้ป้าปุกกี้ขึ้นมาส่งเสบียงค่ะ <laughs> พี่ปุกกี้เอาแหนมหมูแล้วก็เอาซี่โครงหมูมาให้ทำแหนมมาให้ด้วยแล้วก็เอาซี่โครงไว้เผื่อทำแหนมแล้วก็เผื่อตุ๋นนี้ค่ะแต่แม่ก็ว่าจะทำแหนม ใส่ช่องแข็งไว้เนาะวันก่อนนู้นก็ทั้งสองท่านก็เอาของขวัญมาให้เด็กๆค่ะ แม่ก็เอาแอบไว้ก่อนไว้เปิดพร้อมพี่จอยกับพี่ซักที่บ้านพี่คนกลางเนาะวันที่25ค่ะ แม่ว่าจะผัดแตงกวาให้พ่อมัดอะค่ะผัดแบบผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผักแม่ก็จะใส่แค่แตงกวาหอมหัวใหญ่ หอมแดงหอมแขกอะค่ะสับปะรดน้ำหมูแม่จะคลุกแป้งโกกิเอาไปทอดนิดนึงค่ะใส่น้ำมันทอดเม็ดมะม่วงก่อนเนาะ ทอดพริกค่ะแม่ไม่มีพริกชี้ฟ้าก็ใช้พริกแห้งธรรมดาค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วแม่เทน้ำมันออกค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ประมาณแค่นี้ รสดีนิดหน่อยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้น้ำปลานะคะ แม่ใส่กระเทียมลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแห้งค่ะ แม่จะ ผัดให้ผักเขาสุกแล้วค่อยใส่น้ำซอสลงไปค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วแม่ใส่น้ำซอสลงไปเลยค่ะ ลดไฟลงสักหน่อย แม่ก็โรยต้นหอมไปเลยค่ะ จากนั้นก็เม็ดมะม่วงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ห่อข้าวให้พ่อมัดไปทำงานนะคะ ใส่กระปุกแบบนี้เนาะ
Raining.
เรียบร้อยค่ะ ข้าวพ่อมัดก็จะประมาณนี้เนาะ กินข้าวก่อนไปทำงานค่ะ ก็เมนูเดิมนี่แหละค่ะ เมนูเดียวนี่แหละค่ะ เปิดไฟเปิดไฟหน่อย <laughs> ตื่นเต้นพี่สาวมา
Allez, allez, ferme la porte. Ferme, ferme, papa il doit faire des siennes, elle a des devoirs.
Non, j'ai pas de devoir.
Ah ouais?
Non. C'est bientôt les vacances, alors j'ai plus de devoirs.
D'accord.
ถ้าใกล้ปิดเทอมนี้ก็จะเอาเสื้อผ้ายิมอะไรมาซักอะค่ะ
Alors.
นี่ก็เป็นกระเป๋ายิมเขา กระเป๋า ยิมก็มี
Ouais, il n'y a rien.
เสื้อยืด
Ah non, Angélique, elle m'avait donné un dessin.
กางเกง
Tiens, il n'y a rien. Hop.
เสื้อยืดกางเกง
Angélique, elle m'avait donné un dessin.
ชุดชั้นในถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยุ่งกับเพื่อนเลยนะ ไม่หิวข้าวไหมลูก โอเค เดี๋ยวเราไปกิน
มีอะไร
ไอ้มาใส่ของน้องไปโรงเรียนเหรอ
อ่ะป๊าป๊าให้กลัวของยังมาเปียก
อ่าฮะอุ้ยสวะ
Ça va pas?
ใส่ดู
ได้ดู
มันใหญ่อ่ะ
นะ มาดีเจ now de
โอเคโอเค
มาชอบอันนี้ ให้มาม่า ขอบคุณมากๆค่ะมาม่าทำให้อาม่าเพื่อนอย่างเงี้ย
สวัสดีพี่ๆยังเอ็มม่ายังไม่ได้ไปล้างมือเลยลูกรีบไปล้างมือก่อนมาม่าลืมบอกนะเนี่ย
Ciao.
Ciao, ciao.
บ๊ายบายป๊าป๊าไปทำงานแล้วค่ะ
À ce soir.
Phone take everything already.
À ce soir.
เคเลยว่าจี
Ciao.
ล้ม
Allez, ciao.
เจ้า
Ciao. À ce soir.
เอ็มม่าสวัสดีพี่ๆยังลูก
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย ใกล้จะปิดเทอมแล้วก็ไม่มีการบ้านแล้วค่ะ ไม่มีการบ้านใช่ไหม
น่าคิดพรุ่งนี้มันมี
อ๋อพรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้มันมีเยอะๆ
อ๋อเหรอ
ตอนโรงเรียนเสร็จ
ปิดเทอม
ตอนโรงเรียนปิดเทอม
ปิดปีใหม่นั่นแหละ
ก็เราจะมี เยอะๆดีกว่า
การบ้าน มันยังกรอบอยู่ไหมน่ะ มา
อืม
ทอดรอ
เป็นใครทำ
เย็นก่อน มาม่านี่แหละ กลับมาจากโรงเรียนก็หิวค่ะต้องมีอะไร สำรองมาให้กิน แล้วพวกครีมทามืออะไรมาได้เอามาด้วยไหม
อามาใส่ข้างในบิโร
ต้องเอาไว้ที่นั่นเหรอ
ฮะ
ต้องเอาไว้ที่นั่นเหรอไม่ต้องเอากลับบ้านด้วยเหรอ
อืม
เขาจะมีครีมทามือลิปสติกทาปากเงี้ยค่ะหน้าหนาว หิวอะดิ
อืมไอหิวมาก
ลืมอะไรไม่รู้ But you forget.
Non, de batterie, faut que. Allez, bye.
Ciao. À ce soir. À tout à l'heure.
จอดรถนู้นๆเหรอ ไปถึงตรงนู้นนิดเดียวลืมของขนาดช่วยเตือนแล้วนะเนี่ย <laughs> ไปค่ะถึงเวลานอนแล้วค่ะ พรุ่งนี้พี่มาไปโรงเรียนวันสุดท้ายก็ปิดยาวเลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะกดติดตามกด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  ขอ ลาไปก่อน
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
EP ต่อไปนะคะ
EP ต่อไปนะคะ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝันดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุบ พอยัง พอยัง
โอเด
โอเค ไม่โอเคแล้วเหรอโอเค
โอเด
โอเค โอเค
โอเด
โอเค
โอเด
โอเค
โอเด
ฝันดีค่ะ
ที่นี่
สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
ดีดีจ้า
นอนแล้วค่ะ ง่วงแล้วเนาะ
แต่มันนอนนอน
เออนุ่นนอนนั่นแหละ
มันนอนนอน
ง่วงนอน
นอนนอน
จ้ะฝันดีนะคะ
ฟันนอนนอน
ทุกคนง่วงนอนโอเค
โอเคมาม่านอนนอน
จ้ะโอเคฝันดีค่ะ
มาม่านอนกินนอนมาม่าเด้
โอเคมาม่าจะไปนอนที่นอนมาม่าโอเค
โอเค
โอเคค่ะ
บ้านนอนกินนอนดูนี่มามาม่านอนกินนอน
โอเคมาม่าจะไปนอนแล้วโอเค
มันนอนกินนอนบ้านอนกินนอนมานอนกินนอนมาม่านอนกินนอนมาม่ามานอนดูนี่เด้
โอเคที่นอนทุกคนนอนที่นอนของตัวเองนะคะโอเค
โอเค
โอเคค่ะ ไปนอนได้แล้ว ฝันดีค่ะ สั่งทุกคนให้นอนที่นอนของตัวเองค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน